เข้าไปที่แอป kinemaster นะคะ ตัวนี้ กดเข้าไปเลย จากนั้นเราก็จะมาสร้างขนาดภาพกันก่อน ปูขอเลือกเป็นที่ 3:4 นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเข้าไปเลือก ตัวไฟล์วิดีโอที่เราจะมาทำ พอเลือกได้แล้วเนี่ย สังเกตไหมคะว่า ข้างๆเนี่ยจะมีขอบดำเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องขยายให้เต็ม กดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเท่ากับ แล้วก็มันจะ นี่ เอามือขยายไปที่รูปภาพได้เลย เราก็จัด องค์ประกอบรูปนะคะ เอาแบบว่าให้ที่ เราพอใจ ให้มาเลือกที่เครื่องมือวาดเขียน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงส่วนนี้จะมีให้เราเลือก หลายแบบ ให้เราเลือกเป็นแบบสี่เหลี่ยมทึบ จากนั้นเสร็จแล้วให้มาเลือกสี พอเลือกสีเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เราก็สามารถใช้นิ้ว วาดขอบไปได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้ขอบล่างมาแล้ว ทีนี้ถ้าขอบมันยังไม่พอดีเนี่ย ให้เรากดไปที่ตัวสีส้ม แล้วก็นี่มันจะขึ้นเป็นเส้นปะตรงนี้นะคะ ก็ให้เราขยายออกแล้วก็มาจัด layout ใหม่อีกทีนึง แล้วเราต้องการทำอีกอันหนึ่งใช่ไหมคะ ขอบข้างบนด้วย กดไปที่สีส้มอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปที่ปุ่ม 3 จุดข้างบน ซ้ายมือกดคัดลอกค่ะ มันจะขึ้นมา2อันแล้วตรงสังเกตตรงสีส้มนะคะ แล้วเราก็เอามือไปเขี่ยที่ขอบสีเขียว แล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนได้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะ ตอนนี้เราจะได้ขอบบนขอบล่างแล้ว ทีนี้พอเลื่อนดูเห็นไหมคะ ขอบมันจะอยู่แค่ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาขอบเนี่ยให้ตลอดทั้งคลิป เราก็ลาก ให้จบคลิปค่ะ กดไปที่สีส้มเนี่ยค่ะ แล้วก็ลากให้จบคลิปเห็นไหมคะดูสังเกตข้างบนอ่ะ คราวนี้เหลือข้างล่าง ทำเช่นเดียวกันค่ะ ลากมาให้จบคลิป ตัวขอบสีเขียวเนี่ยก็จะอยู่กับเราทั้งคลิปแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแปรงฟันด้วยยาสีฟันทีเดนตัวนี้นะ ตัวนี้เนื้อยาสีฟันจะเป็นเนื้อเจลเขียวๆแบบนี้คือใช้แค่บีบเดียวนะคะลมหายใจสะอาดสดชื่นยาวนาน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากใส่เสียงพากย์นะคะ เราจะตัดเสียงต้นฉบับออก อันนี้จะมีเสียงต้นฉบับอยู่ ถ้าเราอยากตัดเสียงต้นฉบับออกนะคะ ให้เรากดไปที่ตัวคลิป แล้วมันก็จะขึ้นรูปลำโพง ให้เรากดไปที่ลำโพงนะคะ เข้าไปแล้วก็ให้ไปกดเลือกปิดเสียงตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คราวนี้เสียงจะหายไปแล้ว พอเสียงหายไปแล้วนะคะ เราอยากจะมาเลื่อนความเร็วที่ตัวคลิป ให้เรากดไปที่คลิปค่ะ อีกครั้งหนึ่ง เราก็ไปเลือกตัวความเร็วนี่ แล้วก็มาปรับความเร็วตรงนี้นะคะ ลองดูเห็นไหมคะ สังเกตดูว่าคลิปจะมีความเร็วมากขึ้น ต่อไปเราอยากจะตัดภาพบางช็อตที่เราไม่ต้องการออกจากเฟรมให้เราไปที่เครื่องมือกรรไกรนะคะ แล้วก็เลือกที่แยกหัวอ่านค่ะ แล้วเราก็มาเลื่อน ที่เฟรมนะคะ เอาช็อตที่เราไม่ต้องการออกไปเห็นไหมคะ เลื่อนไปเลื่อนไป ต้องการให้เริ่มต้นตรงไหน สิ้นสุดตรงไหนก็เลื่อนดูเห็นไหมคะ ทีนี้มาย้อนมาดูกัน เรียบร้อยแล้วเราก็มาย้อนดูนะคะว่าคลิปนี้ ได้ตามที่เราตั้งใจแล้วหรือเปล่า พอเราได้ไทม์ไลน์ที่เราต้องการเราจะมาใส่ตัวหนังสือนะคะ ให้เราไปที่ layer แล้วเราก็เลือกที่ตัวอักษรค่ะ พอเราเลือกที่ตัวอักษรแล้วเนี่ย ก็จะมีช่องให้เราพิมพ์ข้อความ เราก็พิมพ์ข้อความไปเลย เราอยากได้ข้อความแบบไหนก็พิมพ์ลงไป พอได้ข้อความที่เราต้องการแล้วก็กดตกลงค่ะ เห็นไหมคะ ข้อความจะขึ้นมาทีนี้ เราก็จัดลำดับ แล้วก็ไปเลือกฟอนต์นะคะ ฟอนต์ที่เราต้องการ ฟอนต์เสร็จ มาเลือกสีกันนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้ฟอนต์และสีที่เราต้องการ ทีนี้ เราก็ต้องเลื่อนให้สุดคลิปเหมือนกัน เพราะว่าข้อความจะได้อยู่กับเราจนถึงจบคลิป ทีนี้เรายังมีข้อความด้านล่างที่เรายังไม่ใส่ ให้เราเลือกไปที่ layer แล้วเลือกที่ตัวอักษรทำซ้ำแบบเดิมได้ เหมือนเดิม แต่ทีนี้ปูจะ ทำการ Copy ก็คือ Copy อันเดิมที่แถบเหลืองนะคะคำว่ายาสีฟันแล้วก็ไปกดปุ่มซ้ายมือแล้วก็กด Copy ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะได้ข้อความเหมือนเดิมขึ้นมา ทีนี้เราจะเปลี่ยนข้อความ ให้กดไปที่รูปคีย์บอร์ดนะคะ ด้านบนขวามือแบบนี้ เราก็จะขึ้นข้อความมาให้เรา ทีนี้เราก็ลบข้อความเก่าออก แล้วเราก็พิมพ์ข้อความใหม่ลงไปได้เลยค่ะ ข้อความที่เราต้องการแล้ว เราก็มาปรับไซส์เลือกสีค่ะ แล้วก็จัดตำแหน่งการจัดวาง จากนั้นเราก็จะมาเช็คความถูกต้องกันรอบสุดท้าย สเต็ปต่อไปจะเป็นการอัดเสียงพูดใส่คลิปค่ะ ก็ให้เราเปิดคลิปที่เราทำไว้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ แล้วก็ให้กดไปที่รูปไมโครโฟนค่ะ จากนั้นก็กดเริ่มแล้วรอ สัก2วิ นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ทำการพูดแล้วก็ รอฟัง
ยาสีฟันทรีเดนท์ยาสีฟันที่เหมาะสำหรับคนจัดฟัน
สามารถปรับเลื่อนตำแหน่งให้ตรงกับ ช่วงจังหวะที่เราพูดได้นะคะ ในการอัดเสียงพูดนะคะเราก็
ยาสีฟันทรีเดนท์ยาสีฟันที่เหมาะสำหรับคนจัดฟัน
อัดเป็นช่วงๆจะดีกว่าอย่าอัดยาวเพราะเวลาแก้ไขเนี่ยเราจะต้องลบทั้งหมด พออัดเสียงเสร็จแล้วอยากใส่เพลงใช่ไหมคะ ให้กดไปที่ Audio ค่ะ แล้วก็เลือกเพลง เห็นไหมคะ ถ้าไม่มีเพลงให้ไปกดดาวน์โหลดค่ะ ที่รูปบ้าน ด้านบนขวามือ เห็นไหมคะ จะมีมาให้เลือกเยอะเลย ก็ลองฟังดูค่ะว่าชอบเพลงอะไรแนวไหน พอเราได้เพลงที่เราเลือกแล้วเนี่ยนะคะ เราก็ มันจะโหลดเข้ามาในโฟลเดอร์เพลงให้เราอยู่แล้ว เราก็มาเลือกเพลง ที่เราต้องการนะคะ โดยกดเครื่องหมายบวกลงไป เพลงก็จะมาเด้งอยู่ในแท็บไทม์ไลน์เห็นไหมคะ ตรงเขียวๆ ทีนี้เราลองมาเช็ค
ยาสีฟันทรีเดนท์ยาสีฟันที่เหมาะสำหรับคนจัดฟัน
ไทม์ไลน์กันค่ะว่า ได้ตามใจที่เราต้องการแล้วหรือเปล่า ตอนนี้ถ้าทุกอย่างโอเคได้ตามใจนะคะ เราจะมาทำการ export ไฟล์กันค่ะ โดยเราจะกดไปที่เครื่องหมาย export ไฟล์ตรงมุมบนขวามือสุดนะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ให้เราเลือกความละเอียดปูขอเลือกไปที่ QHD คือความละเอียดสูงสุดนะคะ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็เลือกกด export เลยค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้มาแสดงว่า Export สำเร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เก็บไฟล์กันค่ะ ก็เข้าไปที่แกลเลอรี่รูปภาพนะคะ เราก็ ให้ไปหาโฟลเดอร์นะคะ ที่เขียนว่า Export ค่ะ เห็นไหมคะ พอเราเห็นโฟลเดอร์ Export ก็เข้าไปดูค่ะ งานของเราที่ Export มาจาก kinemaster จะเก็บอยู่ที่ในโฟลเดอร์นี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการตัดต่อคลิปง่ายๆ ในวันนี้ที่ปูแนะนำเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ วันนี้ต้องขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ